เรามาหาความยาวส่วนโค้งกันนะคะ เมื่อเราสามารถอินทิเกรตได้เนี่ยเราก็สามารถนำประยุกต์นำมาประยุกต์นะคะในการหาความยาวของส่วนของเส้นโค้งในสามมิติได้นะคะ เราเริ่มต้นจากการกำหนดให้ฟังก์ชันค่าเวกเตอร์ rt เนี่ยประกอบด้วยฟังก์ชัน f g แล้วก็ h นะคะ โดยที่ t เนี่ยมีค่าอยู่ในช่วง a ถึง b นะคะ เมื่อกำหนดฟังก์ชันค่าเวกเตอร์ rt ตรงนี้เราจะได้เส้นโค้ง และเมื่อกำหนด t ให้อยู่ในในส่วน ช่วง a ถึง b แสดงว่ามันเป็นเพียงแค่ส่วนของเส้นโค้งนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือส่วนของเส้นโค้ง เราต้องการหาความยาวของส่วนของเส้นโค้งนี้ในสามมิตินะคะ เราจะหายังไงนะคะ เราเริ่มต้นจากการกำหนดฟังก์ชันค่าเวกเตอร์ rt แล้วเนี่ย โดยที่อนุพันธ์ของฟังก์ชัน เวกเตอร์ตัวนี้นะคะ ก็คือ f g แล้วก็ h เนี่ย อนุพันธ์ของมันเนี่ยเป็นฟังก์ชันที่ต่อเนื่องด้วยนะคะ แล้วก็ไอ้ส่วนของเส้นโค้งเนี่ยก็คืออารมณ์เหมือนจากนี่ถึงนี่นะคะ คือลากทีเดียวนะคะ ลากทีเดียวในสามมิติเนี่ยนะคะ เราอยากจะได้ว่าความยาวของส่วนของเส้นโค้งเนี่ยมันยาวเท่าไหร่นะคะ วิธีการก็คือ อ ขออนุญาตวาดรูปนะคะ โอเค อันนี้นะคะเรากำหนดแกน x y z นะคะ แล้วก็เส้นโค้งสีดำเนี่ยคือค่าของฟังก์ชันค่าเวกเตอร์ rt นั่นเอง โดยที่ t อยู่ในช่วงตั้งแต่ a ถึง b นะคะ เราจะหาความยาวของส่วนของเส้นโค้งนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราครูขออนุญาตโฟกัส เล็กๆนะคะทำทำแบ่งแบ่งช่วงนะคะ แบ่งช่วงของเส้นโค้งยาวของเราเนี่ยให้เป็น อ่าให้เป็น n n ช่วงย่อยๆนะคะ นั่นก็คือถ้าครูยกขึ้นมาปุ๊บตรงนี้นะคะอ่าตรงนี้คือส่วนเดียวเนาะ ครูกำหนดให้จุดนี้เป็น t i ตัวนี้เป็น t i บวกหนึ่งโอเคไหมคะพอเราแบ่งเป็นช่วงย่อยปุ๊บเนี่ยนะคะ มันก็จะมีช่วงแต่ช่วงที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไปเรื่อยๆจนถึง n ช่วงนะคะ ครูยกมาแค่หนึ่งช่วง เราต้องการหาความยาวของช่วงนี้ นะคะ อ่า เราจะหายังไงนะคะ ถ้าเป็นครูคิดครูก็คิดไม่ออกครูทำอย่างนี้ อืม นะคะ ทำอย่างนี้ แนวนอนนะคะ ก็คือจะเป็นส่วนของ Dx นะคะ ทีนี้มันเป็นสามมิติเนาะอย่าลืมนะคะ มันเป็นสามมิติ มันไม่ใช่สองมิติแบบที่เราเห็นนะคะ มันจะมีระยะห่างตาม dx dy แล้วก็มี dz ด้วยนะคะ วาดยังไงให้เห็น dz วะ อืม เอาอย่างนี้มองอย่างนี้ดีกว่านะคะ จุดแต่ละจุดเนี่ยมันจะประกอบด้วย component ของเวกเตอร์ตาม x ตาม y แล้วก็ตาม z ถูกไหมคะ อ่า อีกจุดหนึ่งก็จะเป็น xi บวกหนึ่ง yi บวกหนึ่ง แล้วก็ zi บวกหนึ่ง อ่า จะประกอบด้วยอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะหาระยะห่างระหว่างจุดสองจุดที่มันเป็นสามเวกเตอร์อย่างเงี้ยนะคะ ระยะห่างก็คือระยะตรงๆตัวนี้ อ่า ระยะตรงๆตัวนี้นะคะ เราสามารถหาได้เลยนะคะ ระยะตัวนี้ ครูใช้คำว่าตัวนี้คือ delta ที ไอ แล้วกันเนาะ อืม ระยะตรงๆตัวนี้หาได้จากรากที่สองของผลต่างถูกไหมคะ xi บวกหนึ่งลบ xi ยกกำลังสอง บวก yi บวกหนึ่งลบ yi บวก zi บวกหนึ่ง ลบ zi อ่า ยกกำลังสองทุกก้อนเลยนะคะ ตัวนี้คือ delta ที ไอ ใช่ไหมคะ อ่า ก็คือระยะระยะห่างตัวนี้นะคะ ทีนี้ เอ่อ เราจัดรูปตัวนี้สักนิดนึงนะคะ ตัว delta ที ไอ ตัวนี้นะคะ ถ้าเราจัดรูป ข้างในมันก็คือจะ delta xi นั่นเอง ถูกไหมคะ บวก delta yi บวก delta zi อืม นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้ L นะคะ เราไม่ได้อยากได้แค่ความยาวของส่วนของเส้นโค้งตัวนี้ เราจำเป็นที่จะต้อง take limit ของ delta ที ไอ เนี่ยให้ i ช่วงของ n เนี่ย ก็คือเรา take limit เมื่อ n tend to infinity ใช่ไหมคะ ของ delta ti แล้วก็บวกด้วย ถูกไหม ก็คือ take limit ตัวนี้นะคะ แล้วก็จับเขามารวมกันนะคะ มันก็จะได้เป็นความยาวนะคะของส่วนของเส้นโค้งนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะ เราก็ take limit เนาะ ตัวนี้ข้างในนะคะ มันก็จะกลายเป็นรากที่สองของ dx ยกกำลังสองบวก dy ยกกำลังสองบวก dz ยกกำลังสองนะคะ ทีนี้เราต้องการที่จะ integrate หรือจับเขามารวมกันใช่ไหมคะ เราต้องการ L อะนะคะ เพราะฉะนั้น L ของเราเนี่ยนะคะ ก็จะคือการ integrate ฟังก์ชันนี้นะคะ โทษที L ก็จะคือการ integrate ฟังก์ชันนี้นะคะ ตั้งแต่ A ถึง B ถูกไหมคะ แต่การ integrate เนี่ยจะเป็น เราจะไม่สามารถ integrate ได้เลยถ้าเราไม่มี dt ใช่ไหมคะ ถูกไหม เมื่อเราคูณ dt ไปเราก็หารด้วย dt ตรงนี้ใช่ไหมคะ ถูกไหม เพื่อให้มันได้ค่าเท่าเดิมนะคะ เราก็สามารถที่จะจัดรูปได้เป็น integrate จาก A ถึง B นะคะ ของรากที่สองของ dx by dt ทั้งหมดยกกำลังสองบวก dy by dt ทั้งหมดกำลังสองบวก dz by dt ทั้งหมดยกกำลังสอง dt เห็นไหมคะ มันก็จะสื่อความหมายถึงสัญลักษณ์ของการ integrate พอดีนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราหาระยะห่าง เอ้ย ความยาวของส่วนเส้นโค้งนะคะ จาก A ถึง B ของฟังก์ชันค่าเวกเตอร์ที่มีที่เป็นสามมิตินะคะ เราก็จะใช้สูตรนี้นะคะ หรือเราอาจจะเขียนสั้นๆนะคะ นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น dx by dt ก็คืออนุพันธ์ของ f ใช่ไหมคะ อ่า ft ยกกำลังสองบวก gt ยกกำลังสองบวก ht ยกกำลังสอง dt ก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือเราอาจจะบอกว่าขนาดของฟังก์ชันค่าเวกเตอร์ rt เอ่ออนุพันธ์นะคะของขนาดของฟังก์ชันค่าเวกเตอร์ rt ก็จะมีค่าเป็น ถูกไหมคะ เราได้ว่าขนาดของอนุพันธ์นะคะ ก็คือเราหาอนุพันธ์มันได้ x dy d dx dy dz เนาะ เราก็หาขนาดของมันแล้วก็ใส่รากที่สอง แล้วก็ยกกำลังสองในแต่ละตำแหน่ง ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นนะคะ เราจึงได้ว่า L นะคะ จะมีค่าเท่ากับอินทิเกรตจาก A ถึง B ของขนาดของอนุพันธ์ของฟังก์ชันค่าเวกเตอร์ rt นะคะ อืม นะคะ เราก็จะได้แค่นี้นะคะ สั้นๆ แค่นี้ เป็นบทสรุปนะคะของหัวข้อนี้